สวัสดีครับด้านหลังของท่านนะครับตอนนี้เป็นวัด ถ้ำเสือตั้งอยู่ใน อำเภอท่าม่วงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แสบตาจัด
สภาพแวดล้อมสวยงามมากวัดได้ตั้งอยู่บน ยอดเขานะฮะ ที่อำเภอท่าม่วงนะครับ มีหลวงพ่อพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ นะครับตั้ง ประดิษฐานอยู่นะครับบริเวณยอดเขานะฮะท่านไหนที่สะดวก เชิญว่าง สามารถมาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับ 24 มิถุนายน 2568 ครับ บรรยากาศสวยงามครับ